มาถึงเรื่องเล่าชาวบ้านครับ คุณประกอบเล่าให้ฟังว่าคุณยายของแกอยู่อ่างทองนะมีที่นาเยอะ ก็เป็นธรรมดาที่จะต้องหาลูกจ้างมาช่วยทำนาหลายคน บางคนอยู่แค่ สามสี่ ปีก็ลาออกไปทำงานอื่นแต่บางคนก็อยู่นานจนตั้งรกรากอยู่ที่นั่นเลยก็มี ก็มีคนนึงที่ชื่อบักหนาน หรือว่าลุงหนานเนี่ย ยาย เล่าประวัติของแกให้ฟังว่า ลุงหนานเนี่ยเดิมทีแกเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ มีด้วยกันสองคนพี่น้อง พ่อแม่ตายหมดไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนก็เลยออกรับจ้างตามที่ต่างๆในระหว่างเดินทางน้องชายของแกเกิดเสียชีวิตลงด้วยโรคท้องร่วงเงินทองติดตัวก็ไม่มี แกก็เลยไปอาศัยวัดอยู่ บังเอิญคุณยายไปพบเข้าที่วัดนั่นแหละก็เลยชวนให้มาอยู่ด้วยกัน โดยปลูกกระท่อมอยู่ที่ท้ายนาหุงหาอาหารกินเองโดยคุณยายให้ข้าวสารน้ำปลาส่วนกับข้าวให้ไปหากินเอง ขึ้นชื่อว่าคนอีสานแล้วส่วนมากจะขยัน ลุงหนานก็เช่นเดียวกันทุกวันแกไปนากลับมามักจะมีปลามีหอยหรือว่าปูติดมือมาเป็นอาหารทุกวัน บางวันก็มากเสียจนต้องย่างหรือว่าใส่เกลือเอาไว้กินนานๆบางครั้งแกออกไปหาปลากับพวกลูกจ้างด้วยกันหลายๆคน แต่ที่ได้ปลามากที่สุดก็คือลุงหนานนี่แหละ จนเพื่อนตั้งสมญาให้แกว่าเจ้าเงาะหรือว่าเสือปลา ซึ่งแกก็ยิ้มด้วยความภาคภูมิใจในการที่แกทำบาปขึ้น เช้าวันหนึ่งคุณประกอบผู้เล่าเรื่องเนี้ย ไปวิ่งเล่นในทุ่งนาแล้วก็เลยไปคุยกับแกที่บ้านของแก ซึ่งคุณประกอบนี่ชอบไปเป็นประจำ นอกจากไปคุยแล้วบางทีก็ยังไปกินข้าวกับแกด้วย เพราะว่านอกจากฝีมือในทางหาปลาแล้วแกก็ยังมีฝีมือในการทำกับข้าวอีกด้วย โดยเฉพาะปลาดุกย่างร้อนๆจิ้มน้ำปลามะนาวพริกขี้หนูซอยแล้วแล้วก็โอ้โหคุณประกอบกินซะแทบเดินไม่ไหวทีเดียว แต่ว่าวันนั้นนะคุณประกอบไม่เห็นลุงหนานเห็นมีแต่ปลาดุกปลาช่อนย่างใส่กระด้งตากแดดอยู่ห้าหกตัว คุณประกอบก็เลยไปวิ่งเล่นจับตั๊กแตนอยู่ในท้องนาซึ่งไม่ไกลจากบ้านของลุงหนานมากนัก สักครู่ก็ได้ยินเสียงของแกตะโกนด่าโวยวาย ก็เลยวิ่งไปดูเห็นลุงหนานซึ่งกำลังสะพายข้องใส่ปลาวิ่งไล่ขับลูกหมาผอมโซตัวหนึ่ง ในปากคาบปลาดุกย่างของแกไปด้วย ตั้งแต่รู้จักกันมานี่คุณประกอบเพิ่งจะเห็นลุงหนานโกรธจัดวันนี้เอง หน้าตาที่ยิ้มอยู่เสมอกลับบึ้งตึงดุดันแกก็วิ่งไปด่าไป พอจับได้แกก็พยายามจะแย่งปลาออกจากปากของมัน แต่อาหารอยู่ในปากแล้วใครจะไปยอมคืนง่ายๆมันก็รีบขย่ำแล้วก็กลืนลงคออย่างเร็ว ก็ทำให้ลุงหนานโกรธจัด แกใช้ขาหนีบตัวลูกหมาไว้มือซ้ายก็บีบปากให้อ้าขึ้นมือขวาก็ล้วงลงมาในข้องที่ใส่ปลา ส่วนปากก็คำรามด้วยความโกรธแค้นดีมึงหิวมากเหรอกูจะให้มึงกินให้หายหิวเชียว พูดแล้วแกก็ล้วงปลาหมอขึ้นมาตัวหนึ่งครับยังเป็นๆอยู่เนี่ยยัดใส่ปากลูกหมาที่อ้าไว้พร้อมกับเอามือบีบปากให้หุบ คุณประกอบตกใจยืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้นเองจะร้องห้ามก็ไม่ทันได้แต่มองดูเจ้าลูกหมาเคราะห์ร้ายตัวนั้นดิ้น ตาเหลือกลาน เลือดสดๆนี่ไหลออกมาเต็มปาก พอปล่อยให้มันเป็นอิสระได้มันก็วิ่งไม่คิดชีวิตส่งเสียงร้องโหยหวนเพียงครู่เดียวก็ล้มลงขาดใจตายโธ่เจ้าหมาน้อยเอ้ยถ้าเจ้ารู้ว่าจะต้องแลกอาหารมื้อนี้ด้วยชีวิตแล้วล่ะก็ คิดว่าเจ้าคงจะไม่กล้าเสี่ยงแน่ แต่นี่เจ้าเป็นเพียงสัตว์ตัวเล็กๆที่ต้องดิ้นรนหาอาหารใส่ปากใส่ท้องเพียงให้อิ่มไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น ถึงต้องเสียชีวิตอย่างน่าสังเวชใจ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คุณประกอบไม่ได้ไปพบหรือว่าคุยกับลุงหนานอีกเลย รวมทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เอามาเล่าให้คุณยายฟัง แน่แล้วแต่ขืนเล่าคงยังไม่พ้นโดนเฆี่ยนก้นลายแน่ๆ เพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนใจบุญทุกวันพระท่านจะต้องไปวัดถือศีลอุโบสถ ปลาเป็นๆท่านไม่เคยนำมาทำอาหารเลย จนกระทั่งคุณประกอบย้ายมาเรียนต่อที่กรุงเทพเสียหลายปีจนจบมันได้กลับไปเยี่ยมคุณยายอีก ได้ทราบข่าวว่าลุงหนานเสียชีวิตแล้ว ถ้าแกตายโดยธรรมดาธรรมดาก็คงไม่แปลกใจแต่นี่แกตายโดยกลืนปลาหมอเป็นๆเข้าไปนี่สิมันน่าเศร้า คุณยายเล่าว่าวันหนึ่งลุงหนานเนี่ยแกออกไปทุ่งนาไม่ได้ตั้งใจจะหาปลาก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไปใส่ แต่บังเอิญเกิดไปพบปลาหมอเข้าแกก็เลยเอาปากคาบไว้ พร้อมกับก้มลงจะดึงต้นหญ้ามาร้อยเหงือกปลา บังเอิญลูกจ้างทำนาด้วยกันนี่เดินมาท่าไหนไม่รู้ตบหลังแกจะทักทายหรือว่าล้อเล่นทำให้แกตกใจปลาเนี่ยหลุดเข้าคอตัวเองไปเลย นี่คือผลกรรมที่แกทำไว้กับลูกหมาตัวนั้นกรรมนั้นก็เลยกลับมาสนองแกทันตาเห็นในชาตินี้เอง ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า สมดังบทสวดมนต์ที่สัพเพสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมสกา มีกรรมเป็นของตัว กรรมทายาทามีกรรมเป็นมรดกกรรมโยนิมีกรรมเป็นกำเนิดกรรมพันธุมีกรรมเป็นพวกพ้อง กรรมปฏิสรณามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ ได้ทำกรรมอันใดไว้กัลยาณังวาดีก็ตามปาปกังวาชั่วก็ตาม ตัสสะทายาทาภวิสามิเขาทั้งหลายเหล่านั้นจะได้รับผลกรรมนั้นแหละ นอกจากเรื่องของลุงหนานแล้วคุณประกอบยังเล่าให้ฟังถึงเรื่องของนภัสที่เป็นน้าชายแกเองนะครับ ว่านภัสเนี่ยแกคนมีนิสัยดุร้ายโมโหง่ายไม่มีเหตุผลชอบทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองเสมอ เมื่อตอนเป็นหนุ่มแล้วก็ยังโสดเนี่ยแกก็ชอบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งชกต่อยกับเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันว่ารุ่นพี่ก็ตาม ซึ่งแต่ละครั้งที่เกิดการชกต่อยกันนั้นมีน้อยครั้งที่คู่กรณีของนภัสจะรอดจากการถูกแกเตะจนสลบคาเท้าเลย บางคนถึงขั้นกรามหักหรือฟันหลุดต้องล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลก็เยอะ จนชาวบ้านขนานนามแกว่าไอ้เสือเท้าไฟเพราะเท้าแกไวจริงๆในการเตะคู่ต่อสู้นี่นะ ดูเหมือนความเป็นคนดุร้ายและโมโหรุนแรงของแกจะเป็นที่ยำเกรงของชาวบ้านร้านตลาด แม้กระทั่งสุนัขมาเห็นแกเดินผ่านยังไม่กล้าเห่าเลยแถมยังวิ่งหางจุกก้นซะด้วยซ้ำหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงบางอย่างที่มีบุญคุณต่อเรามากมายเช่นวัวควายเนี่ยนภัสแกก็ไม่เคยละเว้นในอันที่จะประกอบกรรมให้สัตว์ได้รับทุกขเวทนาอันแรงกล้า อย่างเช่นเจ้าดำควายโทนของพ่อเฒ่าคำมูลเนี่ย ปีนั้นนภัสแกทำนาสองแปลงแล้วก็หว่านกล้าไว้ที่นาอีกแปลงหนึ่งซึ่งมีเนื้อที่ติดกับนาของพ่อเฒ่าคำมูล ตามปกติแล้วการหว่านกล้าจะต้องมีการล้อมรั้วถึงจะไม่แน่นหนาก็ขอให้ พอเป็นพิธีเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเช่นวัวควาย จะว่าไปแล้วมันก็เป็นสัตว์ที่เชื่องแล้วก็จงรักภักดีต่อเจ้าของพอสมควร เมื่อมันเห็นสิ่งกีดขวางหรือพรางตามันคงพอเข้าใจว่าสถานที่นั้นเจ้าของหรือว่ามนุษย์ในห่วงห้ามมันก็จะเลี่ยงไปหากินที่อื่น แต่ว่านับผัดนี่หลังจากหว่านกล้าไว้ในนาแล้วแกก็ไม่ได้ล้อมรั้วหรือทำเครื่องหมายอะไรที่แสดงให้เห็นว่าเป็นสิ่งกีดขวางเลย จึงนับได้ว่าเป็นคราวเคราะห์ของเจ้าดำที่ได้ล่วงล้ำเข้ามากัดกินต้นกล้าในนาของนับผัด ข้าวพันธุ์ดีที่แกหว่านไว้ เพื่อเตรียมขยายลงปักดำก็ถูกเจ้าดำกัดกินหมดไปเกือบครึ่งแปลง และขณะที่มันก้มหน้าเล็มต้นกล้าอ่อนอย่างออกรถนภัสก็ย่องเข้ามาข้างหลัง อีโต้ในมือของแกถูกเงื้อขึ้นจนสุดล้า จากนั้นก็เสียงฉับฉับสองครั้งติดติดกัน ร่างของเจ้าดำควายโทนของพ่อเฒ่าคำมูลกระโจนพุ่งไปข้างหน้าเกือบห้าวาแล้วล้มตึงลงใกล้ๆแปลงกล้านั่นเอง น้ำจากร่องคันนาไหลผ่านลำตัวของเจ้าดำเป็นสีแดงฉาน เจ้าดำได้แต่นอนหัวเกยคันนากระพริบตาทีทีแต่ไม่มีโอกาสขยับหรือเคลื่อนไหวได้อีกต่อไป เพราะว่าคมอิโต้จากมือน้าผัดได้ตัดเส้นเอ็นซึ่งเปรียบเสมือนเส้นชีวิตของสัตว์สี่เท้าเช่นเจ้าดำที่มีอยู่ตรงข้อพับขาหลังขาดกระจุยทั้งสองข้าง ในกรณีนี้ถ้าหากพ่อเฒ่าคำมูล เป็นผู้ซึ่งอยู่ห่างไกลจากเหตุผลหรือพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วไซ เรื่องก็คงจะบานปลายกันใหญ่โตถึงขั้นอาฆาตจองเวรกับน้าผัดก็ได้ แต่เพราะวันนั้นพ่อเฒ่าคำมูลท่านไปถือศีลอยู่ที่วัด เพราะเป็นวันพระจึงไม่มีเวลาเอาใจใส่ดูแลเจ้าดำเหมือนทุกวันที่ผ่านมา ซึ่งพ่อเฒ่าได้ให้ความรักและโปรดปรานเจ้าดำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเจ้าดำของแกเนี่ยพอออกจากท้องแม่ได้เพียงห้าวันแม่ของมันก็มีอันต้องตายด้วยโรคคอตีบมาหายใจไม่ออก พ่อเฒ่าคำมูลก็เลยซื้อนมกระป๋องมาชงให้กิน แล้วก็ฟูมฟักเจ้าดำกำพร้าเติบใหญ่จนได้ใช้งานมาสองปีแล้ว พอลูกจ้างไปแจ้งข่าวที่วัดถึงเรื่องเจ้าดำถูกน้าผัดตัดเอ็นขา พ่อเฒ่าก็รีบไปหาเจ้าดำทันที พอไปถึงก็เห็นควายกำพร้านอนหายใจระรวยระรวย พ่อเฒ่าคำมูลก็ตรงเข้าไปนั่งยองๆข้างหน้ายื่นมือไปลูบหัวมัน อ่าลูบระหว่างเขาของเจ้าดำ คำพูดที่ฟังดูมันจะคร่ำครวญที่สุดแสนเวทนาและสงสารในชีวิตที่อาภัพของสัตว์เลี้ยงที่เติบโตมากับมือ ลูกเอ้ย พ่อบอกเอ็งแล้วว่าอย่าเที่ยวรบกวนพืชผักของคนอื่นเขา แล้วก็อีกหลายๆประโยคที่พ่อเฒ่ากล่าวกับเจ้าดำ เจ้าดำได้แต่กระพริบตาแล้วก็พับหูเหมือนกับจะรับรู้ทุกถ้อยคำของผู้เป็นเจ้าของซึ่งเปรียบเสมือนเป็นพ่อและแม่ผู้บังเกิดเกล้าของมัน ขณะนั้นที่เบ้าตาทั้งสองข้างของเจ้าดำก็มีน้ำใสเอ่อนองแล้วก็ไหลรินหยดลงปนกับสายน้ำกลางทุ่งที่แดงระเรื่อเพราะเลือดจากบาดแผลฉกรรจ์ของมันเอง พ่อเฒ่าคำมูลได้แต่ขอแรงจากหนุ่มที่กำลังทำนา แล้วก็พากันมามุงดูเหตุการณ์อันแสนจรันทดนั้นให้ช่วยกันหามเจ้าดำใส่เกวียนพากลับบ้าน ด้วยท่าทีเศร้าหมองแล้วก็เสียใจอย่างสุดซึ้ง ในฤดูการทำนาปีต่อมา และดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องแปลก หรือว่าเวรกรรมก็ไม่ทราบได้ปีนั้นน้าผัดได้ลงมือหว่านกล้าในที่นาแปลงเก่า ที่ถูกเจ้าดำของพ่อเฒ่าคำมูลกัดกินต้นกล้าเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าในปีนี้น้าผัดไม่ทราบนึกยังไงขึ้นมาจึงคิดจะล้อมรั้วแปลงกล้า ขณะที่กำลังนั่งอยู่ที่หัวคันนามือถืออีโต้กำลังเหลาไม้ไผ่ สำหรับทำหลักปักล้อมรั้ว ปรากฏว่ามีกบขนาดใหญ่ตัวหนึ่งเดินต้วมเตี้ยมย่างสามขุมผ่านหน้าแกไป น้าผัดแกเห็นอย่างนั้นก็รีบทิ้งอีโต้ที่กำลังถืออยู่ในมือรีบกระโดดไล่จับกบเป็นพลวัน แต่แกตะครุบครั้งใดก็เหมือนจะพลาดซะทุกครั้งไป แกวิ่งไล่กบอยู่เป็นนานสองนาน บังเอิญกบเจ้ากรรมกระโดดข้ามคันนาตรงที่แกนั่งเสียมไม้อยู่ตะกี้เนี่ย ด้วยความลืมตัวเพราะลืมไปว่าที่ตรงนั้นแกได้ทิ้งอีโต้ที่เพิ่งลับมาสักคมกริบกำลังนอนหงายคมอยู่ในลักษณะด้ามวางตั้งเฉียงอยู่กับหมอนไม้ที่แกใช้รองเวลาเสียมไม้ไผ่ น้าผัดแกกระโดดข้ามคันนาที่ตรงนั้นหมายจะจับกบตัวนั้นให้จงได้ แต่เวรกรรมไหมเท้าข้างหนึ่งของแกดันไปเตะด้ามมีดอีโต้เข้า ท่านผู้ฟังนึกภาพดูสิว่าไม้เล่มเล็กๆถ้าเราตวัดเท้าเตะปลายอีกข้างในลักษณะเตะปลายๆแต่เป็นด้านข้างไม้ที่ถูกเตะนั้นจะมีลักษณะอาการอย่างไร อีโต้มหาภัยของน้าผัดก็ทำนองเดียวกันพอด้ามถูกเท้าของแกไปเกี่ยวเหมือนกับเตะอย่างนั้น มันก็เกิดพลังงานหมุนเป็นวงกลมเลยทีเดียว แต่ถ้าหมุนไปทางอื่นก็ยังพอทำนองนี้เล่นหมุนตามหลังแก ผลกรรมปรากฏว่าคมจากอีโต้พุ่งเขาตัดเส้นเอ็นน่องน้าผัดขาดกระเจิง เส้นเอ็นที่ว่านี้ ถึงเป็นของคนมันก็ไม่ต่างจากสัตว์เท่าไหร่หรอกน้าผัดก็ต้องมีอันทรุดฮวบลงกับพื้น แล้วก็บังเอิญอีกนั่นแหละตอนที่แกล้มลงมือทั้งสองข้างวกกลับไปข้างหลังเพื่อจะช่วยพยุงกายไม่ให้หล่นกระทบพื้นแรงเกินไปตามสัญชาตญาณของมนุษย์ แกเองก็ไม่ทันสังเกตว่าอีโต้เนี่ยมันตกอยู่ที่ไหนเพราะบริเวณนั้นมีเพียงน้ำขุ่นๆผสมโคลนตมและลึกเลยตาตุ่มนิดหน่อยเท่านั้น พอมือทั้งสองของแกจมลงน้ำเพื่อหวังจะยันพื้น ข้อมือซ้ายก็เสียแป๊บแกรีบยกแขนขึ้นมาดูคุณพระช่วย ข้อแขนของแกปรากฏรอยแผลเวอะหวะเส้นเลือดถูกตัดขาดเลือดไหลกระฉูดเหมือนท่อประปาแตกไม่มีผิด บริเวณที่มีน้ำขุ่นมัวนั้นปรากฏสีน้ำตาลไหม้อาบไปทั่วเพราะว่าเลือดผสมน้ำโคลน น้าผัดแกไม่เคยนึกเลยว่าที่แกเท้าแขนลงไปจะต้องไปเจอกับอีโต้เล่มนั้นอีก สภาพของน้าผัดเวลานั้นมันไม่ต่างไปจากเจ้าดำตัวที่แกใช้อีโต้ฟันจนเอ็นขาขาดทั้งสองข้าง แต่ว่าตัวแกเองยังโชคดีกว่าเจ้าดำอยู่บ้างก็คือพอหามลงจากเกวียนที่บ้านญาติรีบนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็หมอได้ช่วยรักษาเอาไว้ทัน น้าผัดถึงได้มีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่ก็ต้องเดินขาลากอยู่ข้างหนึ่งส่วนมือข้างซ้ายก็ใช้การไม่ได้เลยก็คือเป็นง่อยแล้วครับท่านผู้ฟัง ท่านลองพิจารณาดูอีกนิดสิครับว่าน้าผัดเนี่ยแกเป็นคนถนัดซ้ายและมือซ้ายของแกนี่เองที่พิฆาตเส้นชีวิตเจ้าดำแล้วก็อีโต้อันที่แกใช้ตัดเอ็นขาของควายตัวนั้นแหละที่ตัดเอ็นข้อเท้าและข้อแขนของแกเอง แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เรียกว่ากรรมสนองกรรมแล้วจะเรียกว่าอะไรดีล่ะครับ ย้อนอดีตไปเมื่อห้าสิบกว่าปีมาแล้วครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี มีประชากรอาศัยอยู่เกือบร้อยหลังคาเรือน ความเป็นอยู่เรียบง่ายอาหารการกินก็บริบูรณ์พูนสุข ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งชาวบ้านเขาเขาเรียกชื่อเขาว่าพรานสม ชีวิตของเขาโชกโชนเป็นทหารเก่าผ่านสงครามเกาหลีมาแล้ว มาได้ภรรยาตั้งครอบครัว อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ เขาเป็นคนมาจากถิ่นอื่นไม่มีใครรู้ว่าเป็นคนจังหวัดไหน เป็นคนที่ผ่านชีวิตมาเยอะคุยสนุก เขาช่ำชองทางขับรถยนต์แล้วก็ซ่อมเครื่องยนต์กลไก เล่นดนตรีก็ได้หลายชนิด แทบไม่น่าเชื่อจากชีวิตทหารเขาได้รับการฝึกให้ทำคลอดได้เออ เขาทำประโยชน์ให้แก่ผู้คนในหมู่บ้านมากพอสมควร สำเนียงเสียงพูดเขาคล้ายๆเป็นคนทางตราดทางจันทร์น่ะ สรุปแล้ว พรานสมเป็นสมาชิกใหม่ที่มาอยู่หมู่บ้านนี้สร้างกุศลทานให้แก่ชาวบ้าน แต่บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาป พรานสมดำรงชีวิตด้วยการเป็นพรานออกป่าล่าสัตว์ เป็นประจำ ในฐานะที่เคยเป็นทหารเก่าก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปืนผาหน้าไม้เป็นอย่างดี พรานสมโปรดปรานการล่าสัตว์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการล่าหัวกวาง นอกจากจะนำมาประดับบ้านแล้วยังขายได้ด้วยอ่า พรานมือถือสากปากถือศีลคนนี้ก็เลยใช้ปืนเป็นเครื่องทุ่นแรงในการล่าถึงสามกระบอก เด็กหนุ่มหลายคนที่รู้จักเขาชื่นชอบพรานสม โตขึ้นอยากจะเป็นทหารแล้วก็เป็นพรานอย่างเขา นอกจากนั้นเขายังเป็นคนคุยสนุกคุยได้ทุกเรื่องคนฟังก็ชอบฟังอ่าฟังแล้วก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง ทุกครั้งที่กลับจากการล่าสัตว์เขาจะมีทั้งเรื่องผจญภัยขำขันคนที่เคยได้ฟังก็คุยก็จะติดใจไม่รู้ลืม ภรรยาของพรานสมนี่ชื่อป้าแย้มมีลูกสามคนเป็นผู้หญิงทั้งหมด จัดอันดับเป็นคนสวยทั้งนั้น พรานสมไม่ได้มีอาชีพเสริมอื่นๆแต่จะล่าสัตว์เพียงอย่างเดียวการล่าอย่างเป็นล่ำเป็นสันสร้างฐานะพรานสมให้ดีกว่าคนอื่นฉลาดในการทำมาหากินมีสายตาอันยาวไกลอ่า ในเกมการล่าของพรานสมนั้นเดือนหนึ่งเขาจะออกล่าเพียงเดือนละสองครั้งครั้งละหนึ่งอาทิตย์ อาณาบริเวณที่เขาออกล่าก็คือเทือกเขาสามสี่ลูก สัตว์นานาชนิดแม้กระทั่งช้างก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมากมีคนที่เคยติดตามพรานสมออกไปล่าสัตว์เล่าให้ฟังว่า เริ่มแรกพรานสมจะสร้างกระต๊อบที่พักไว้บนหลังเขา ภรรยาเป็นผู้ตระเตรียมเสบียงอาหารมีข้าวสารมีเกลือพริกหอมกระเทียมให้พอใช้สำหรับครึ่งเดือน ถ้ามีคนติดตามก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นตามจำนวนคน ส่วนหม้อ ถ้วยกระทะนี่เขาจะเตรียมเอาไว้ที่ที่พักพรานไม่มีสูญหาย สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำก็คือการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาในขณะที่ออกป่านี่เขาจะเตือนภรรยาและลูกไม่ให้พูดคำหยาบและด่าทอกันเป็นอันขาด และห้ามรับของจากคนแปลกหน้าเพราะจะทำให้เขาขัดลาภในการออกล่าสัตว์ ตรงกันข้ามนอกจากจะไม่ได้อะไรกลับมาแล้วตัวพรานสมเองอาจจะโดนไข้ป่าติดตัวมาก็ได้ จากประสบการณ์ชีวิตการล่าสัตว์อันยาวนานสอนให้เขาวางหนทางชีวิตประจำวันสำหรับในป่าแห่งนี้ เมื่อการเดินทางจากบ้านถึงกระท่อมที่พักกลางวันเขาก็จะพักผ่อน จะออกล่าสัตว์เฉพาะแต่ตอนกลางคืนเท่านั้นเอง กลางวันถ้าไม่นอนก็จะออกตระเวนหาแหล่งน้ำที่มีดินโป่งหรือว่าดินเค็มที่สัตว์ชอบกิน โดยจะสังเกตรอยตีนสัตว์นานาชนิดรอบโป่ง จากนั้นพรานสมก็จะปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับด่านสัตว์ที่จะอาศัยเดินออกจากป่ามาที่โป่งสะดวกง่ายต่อการยิง เมื่อได้สัตว์แล้วก็จะไม่ลงจากห้างหรือว่าออกจากซุ้ม จนกว่าจะสว่าง เพราะว่าลงมากลางคืนนั้นอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ตกกลางคืนพรานสมก็จะมาซุ่มอยู่ที่ป้อมนั้นเพื่อยิงสัตว์บางคืนจะมีสัตว์มาลงโป่งเป็นฝูงพรานก็จะเลือกยิงได้ตามสบาย บางคืนจะมีเพียงตัวสองตัวเท่านั้นบางคืนไม่มีเลยสุดแต่จังหวะแล้วก็โชค ขณะที่รอซุ่มยิงสัตว์นั้นตกดึกท่ามกลางความเงียบ มีคนจุดใต้หรือที่เรียกกันว่าขี้ใต้พร้อมก็ร้องโหยหวนเหมือนคนได้รับความบาดเจ็บบอบช้ำ ครั้นเดินเข้ามาใกล้ร่างนั้นก็หายวับไป บางคืนก็มีนกขนาดใหญ่บินมาเกาะตรงซุ้มแล้วก็ส่งเสียงร้องจนแสบแก้วหูเขย่ากิ่งไม้ราวกับมันโกรธแค้นมาหลายกับหลายกัน เหตุการณ์เช่นนี้จะมีให้พบเห็นอยู่เสมอจนเป็นเรื่องธรรมดาของเขาไปแล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่เคยอาจจะถึงขั้นประสาทกลับ เมื่อท้องฟ้าสว่างพรานสมก็จะลงสัมผัสดินก็จะจัดการแล่เนื้อเถือหนังตัดเอาส่วนหัวแบกหามกลับที่พักเพื่อจะย่างเนื้อและบางส่วนแล่ใส่เกลือตากแดดเอาไปไว้เป็นอาหารแล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไปขาย พรานสมจะเข้าป่าครั้งละประมาณสองอาทิตย์ ได้สัตว์สามสี่ตัวก็เพียงพอสำหรับเที่ยวนั้น พรานสมมีสุนัขเป็นเพื่อนตัวหนึ่งชื่อไอแตนที่เขาได้มาจากชาวเขา อ่า เขาได้มาตอนที่มันยังอายุเกือบเก้าเดือน มันจะติดตามพรานสมออกล่าสัตว์หน้าที่ของมันคือจะสูดดมกลิ่นสัตว์เช่นเก้งกวางวัวแดงหรือหมู อะไรก็ได้ที่มันเป็นสัตว์ใหญ่หรือไม่ก็เฝ้าปางที่พัก ของพรานสมในป่า ดูแลนายเวลาที่พรานสมพักผ่อนนอนหลับ เมื่อพบสัตว์มันจะเห่าให้เจ้านายได้ยินเพราะบางครั้งเจ้านายก็หลับไปเหมือนกัน สำหรับรางวัลที่พรานสมให้ไอ้แตนก็คือเนื้อสัตว์สดๆซึ่งมันกินเนื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆตอนหลังเมื่อมันแก่ลงชาวบ้านก็จะเรียกมันว่าไอ้หินอ่า ที่เรียกเช่นนี้เพราะขนของมันเกรียนแล้วก็มีพฤติกรรมประหลาด กลางวันไอ้หินหรือว่าไอ้แตนเนี่ยจะอยู่กับบ้านแต่ตอนกลางคืนมันจะหายไปไม่อยู่บ้านเลย เนื่องจากไอ้หินเป็นสุนัขที่กินอะไรอะไรยากทุกคนในบ้านก็เลยไม่สนใจเรื่องอาหารการกินของมัน มันเป็นกฎธรรมชาติ สัตว์และมนุษย์ต่างก็ดิ้นรนเพื่อความอิ่มท้องและมีชีวิตที่ไม่อดอยาก ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าไอ้หินมันออกหาเนื้อกินเองในเวลากลางคืน มีคนสนใจและติดตามว่าตอนที่มันแก่ตัวและพรานสมไม่ได้เข้าป่าล่าสัตว์ ก็พบว่า ประมาณสี่ทุ่มพอผู้คนหลับนอนกันแล้ว ตามชนบทหมู่บ้านเล็กๆในอดีตหลายปีมาแล้วนั้น ตามป่าช้าที่ฝังศพ ไอ้เจ้าหินซึ่งเคยกินแต่เนื้อสัตว์มาจนเติบใหญ่ มันจะไปตะกุยดินหลุมศพคุ้ยเขี่ยคาบเอาซากศพมากัดกินแทนเนื้อสัตว์ การฝังศพในครั้งกระนั้นศพผู้ใหญ่เขาก็จะใช้เสื่อลำแพนห่อ ใช้เชือกมัดเป็นบ่วงสำหรับสอดไม้ไผ่เป็นคานหาม ก่อนจะหามก็ใช้ผ้าคลุมทับ เจ้าหินก็กินศพแทนเนื้อสัตว์ที่มันกินมาตั้งแต่ตัวเล็กๆจนกระทั่งมันหมดสภาพเป็นหมาพราน มันไม่เคยกินข้าวหรือว่าอย่างอื่นเลยนอกจากเนื้อสัตว์ วันหนึ่งอหิวาระบาดพรานสมซึ่งก็อยู่ในสภาพชราแล้วตอนนั้นก็โดนโรคร้ายรุมกระหน่ำ แล้วก็เสียชีวิตพร้อมๆกับชาวบ้านอีกหลายคนจนศพนี้เผาไม่ทัน ชาวบ้านก็เลยใช้วิธีฝังเพราะว่าศพเริ่มมีกลิ่นอ่า การตายอย่างกระทันหันของพรานสมก็เช่นเดียวกัน ทำพิธีทางศาสนา เสร็จแล้วก็ฝังวันนั้น ปรากฏว่าวันนั้นไอ้หินมีอาการเสื่องซึมอย่างผิดปกติ กลางคืนจะเห่าหอนโหยหวน และหลังจากงานฝังศพ พรานสมผ่านไป เช้าวันรุ่งขึ้นลูกสาวคนโตตื่นแต่เช้าเพื่อจะทำธุระ เธอก็ร้องกรีดออกมาอย่างสุดเสียงเป็นลมสลบไปทันทีเมื่อทุกคนมาดูก็พบว่าไอ้หิน คาบหัวพรานสมมาจากหลุมฝังศพมาทิ้งลืมตาโพลงอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ ในอดีต พรานสมเนี่ยชอบ ฆ่าแล้วก็ตัดหัวสัตว์ต่างๆเอามาทำเป็นเครื่องประดับเอามาขาย พอตายไปแล้วไอ้หินหมาคู่ใจของแก ก็เลยไปคาบเอาหัวของแกมาเออ แต่จะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านี่ ไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าหัวเก้งหัวควางเนี่ยยังพอขายได้ครับ แต่หัวคนเนี่ย ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนเหมือนกัน เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ